นิทานข้าวกับเงิน ครั้งก่อนโน้นเจ้าแห่งเงินได้เถียงกับเจ้าแห่งข้าวอย่างโอ้อวดว่า ตนสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้แม้ไม่มีข้าว แต่เจ้าแห่งข้าวก็แย้งเจ้าแห่งเงินอย่างถ่อมตนว่าเป็นไปไม่ได้ หากไม่มีข้าว เจ้าแห่งเงินจะดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้ แต่เจ้าแห่งเงินก็ยืนยันในความคิดเดิมของตน และอ้างเหตุผลของตนเองว่า มีเงินสักอย่าง เมื่ออยากกินข้าวก็ซื้อมาได้ อยากได้อะไรอะไรก็ซื้อมาได้ การถกเถียงเป็นเวลานาน แต่เจ้าแห่งเงินก็ไม่ยอมเชื่อเจ้าแห่งข้าวอยู่เช่นเดิม ยังคงยืนยันในความคิดเดิมของตนอย่างมั่นคง ด้วยเหตุนี้ เจ้าแห่งข้าวจึงบอกกับเจ้าแห่งเงินว่า ถ้าเช่นนั้น เราสองคนอยู่ด้วยกันไม่ได้ ให้เจ้าเลือกเอาว่าจะอยู่ที่นี่หรือจะไปที่อื่น หากเจ้าเลือกอยู่ข้าก็จะไป หากเจ้าเลือกไปข้าก็จะอยู่ เจ้าแห่งเงินไม่ลังเลใจ ได้บอกกับเจ้าแห่งข้าวว่า จะเลือกอยู่ที่นี่ ดังนั้น เจ้าแห่งข้าวจึงจากเจ้าแห่งเงินไป เจ้าแห่งข้าวไปหลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง ในภาษาบากยอเรียกว่าเลออคา ถ้ำแห่งนี้ยากแก่การเข้าไป เพราะปากถ้ำจะอ้าออกและหุบเข้าตลอดเวลา จะต้องผ่านไปอย่างรวดเร็วถึงจะเข้าออกได้ เช้าวันรุ่งขึ้น ลูกๆหลานๆของเจ้าแห่งเงินร้องไห้ระงมเพราะหิวข้าว เจ้าแห่งเงินพยายามปลอบลูกหลานด้วยการเอาเงินให้ แต่พวกเขาก็ไม่ยอมหยุด ยังคงร้องไห้ดังระงมต่อไป ปลอบอย่างไรอย่างไรก็ไม่ยอมหยุด บังเอิญเจ้าแห่งเงินเหลือไปเห็นเศษข้าวเหลือ ที่ก้นหม้อหน่อยหนึ่ง จึงเอาเศษข้าวนั้นแช่น้ำ แล้วเอาน้ำให้ลูกหลานดื่ม ปรากฏว่าพวกเขาหยุดร้องแต่โดยดี แต่ครั้งเมื่อเกิดความหิวก็ร้องขึ้นมาอีก เจ้าแห่งเงินจึงรู้ว่า ข้าวเท่านั้น ที่ทำให้ลูกหลานของตนอยู่ร้องได้ จึงกลับไปหวนคิดถึงสิ่งที่เจ้าแห่งข้าวได้บอกกับเขา และยอมรับความเป็นจริง หากไม่มีข้าวเงินก็อยู่ไม่ได้ เจ้าแห่งเงินได้อุทานว่า อนิจจา เจ้าแห่งข้าวหนีไปอยู่ณแห่งหนตำบลใดแล้ว เราจะไปตามข้าวกลับคืนมาได้อย่างไร ดังนั้น เจ้าแห่งเงินได้วานให้คนใช้ช่วยกันออกไปสืบสาวดูว่า เจ้าแห่งข้าวหนีไปอยู่ณแห่งหนตำบลใด เพื่อจะไปขอข้าวกลับคืนมา เมื่อคนใช้ออกไปสืบสาวก็รู้ว่า เจ้าแห่งข้าวไปหลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง แต่ถ้ำแห่งนี้ยากแก่การเข้าไป เพราะปากถ้ำจะอ้าออกและหุบเข้าตลอดเวลา จะต้องผ่านไปอย่างรวดเร็ว ถึงจะเข้าไปได้ ไม่มีใครกล้าเข้าไปสักคน เมื่อเป็นเช่นนี้ เจ้าแห่งเงินได้วานให้คนใช้ออกไปหานกชนิดต่างๆให้มาหาตน เพื่อวานให้ไปหาเจ้าแห่งข้าวและขอข้าวกลับคืนมา แต่เมื่อนกมาหาเจ้าแห่งเงิน ก็ไม่มีชนิดใดกล้าอาสาไป เพราะกลัวจะไม่ปลอดภัย มีเพียงชนิดเดียวเท่านั้นที่กล้าอาสาคือ นกกระตีด นกกระตีดไปคอยอยู่ที่ปากถ้ำทั้งวันเพื่อคอยจังหวะกับบินเข้าไป ที่สุดมันก็สามารถบินผ่านเข้าไปได้ เมื่อไปถึงก็บอกเล่าเรื่องราวความเดือดร้อนต่างๆที่เจ้าแห่งเงินได้รับ หลังจากที่เจ้าแห่งข้าวหนีจากไป รวมถึงความต้องการของเจ้าแห่งเงินที่อยากได้ข้าวกลับคืนมา เมื่อเจ้าแห่งข้าวได้ยินดังนั้น ด้วยการมีใจเมตตาปราณี และความมีน้ำใจสูงส่งของเจ้าแห่งข้าว จึงเอาเมล็ดข้าวให้นกกระติดกลับไปให้เจ้าแห่งเงิน นกกระติดจิกเมล็ดข้าวเก็บไว้ที่เหนียง แล้วบินกลับไป มันกลับไปรอที่ปากถ้ำอีกทั้งวันกว่าจะบินออกจากปากถ้ำได้ แต่บินออกไปได้ไม่พ้นดี ปากถ้ำได้หนีบคอของมันหน่อยหนึ่ง จนทำให้เหนียงของมันกลับขึ้นไปอยู่เหนือคอ และเหนียงของมันก็อยู่ด้านบนของคอจนทุกวันนี้ ซึ่งต่างจากนกชนิดอื่นๆที่มีเหนียงอยู่ใต้คอ เมื่อนกกระติดนำข้าวกลับไปให้เจ้าแห่งเงิน ทำให้ลูกๆหลานๆของเจ้าแห่งเงินได้กินข้าวหยุดร้องไห้ และชีวิตของเจ้าแห่งเงินกลับมามีความปกติสุขเช่นเดิม คุณค่าและความหมายของนิทาน บรรพชนปกายอได้เล่านิทานเรื่องนี้เพื่อเป็นบทสอนแก่ลูกหลานว่า จะต้องรู้จักเลือกสิ่งที่สำคัญก่อนหลังอย่างถูกต้อง ในนิทานเรื่องนี้พวกเขาเห็นว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นอันดับแรกคือข้าว ซึ่งเป็นอาหารที่สามารถให้เลือดเนื้อและชีวิตแก่เราได้โดยตรง เพราะฉะนั้นลูกหลานจะต้องให้คุณค่าเคารพนับถือ และให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก ส่วนเงินเป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน เป็นเครื่องมือตัวกลางในการแลกเปลี่ยนสิ่งของ แต่ไม่สามารถให้ชีวิตโดยตรงแก่เราได้ จึงต้องให้ความสำคัญเป็นรองลงมา ผู้ท่านยังเตือนลูกหลานว่า อย่าแสวงหาเงินจนลืมข้าว ไม่สนใจข้าว ไม่ให้ความสำคัญแก่ข้าว เพราะถ้าเป็นเช่นนี้ ก็เหมือนในนิทาน เราเป็นเหมือนเงินที่เถียงข้าวจนคอเป็นเอ็นว่า ไม่มีข้าวเงินอยู่ได้ ซึ่งความจริงเป็นเช่นนั้นไม่